ผมจะโชว์วิธีจัดทรงผมสีประกายเงินนี้ให้ทุกคนดูนะครับ กลายเป็นสุภาพบุรุษสูงวัยสุดเท่แล้วครับ <laughs> วิดีโอที่ผมถ่ายเมื่อ 10 ปีที่แล้ว กับที่ถ่ายตอนนี้ในปัจจุบัน ผมของผมมันไม่ได้หลุดร่วงอะไรไปมากเลยนะครับ ที่ผมรักษาเส้นผมไว้ได้ แบบนั้นก็เพราะอะโทมี่แซงโมดัน Hair Tonic ผมคิดว่าเพราะแซงโมดันซูนั่นเองครับ ส่วนประกอบในอะโทมี่แซงโมดัน Hair Tonic ก็มีอยู่ในแชมพูเราเช่นกัน แต่ตอนล้างแชมพูนั้นส่วนประกอบที่เราผสมไป ส่วนใหญ่ก็ไหลไปกับน้ำนะครับ ดังนั้นด้วยความเสียดายเราเลยคิดว่าจะมีวิธีไหนที่ทำให้ส่วนประกอบดีๆอยู่บนเส้นผมเรานานๆ หลังจากคิดได้แล้วก็ได้ตัวอะโทมี่แซงโมดัน Hair Tonic มา นี่แหละครับ เอามาใช้กับเส้นผมหลังจากผมแห้งแล้ว แล้วฉีดให้ทั่วก็คงดี ด้วยความคิดนี้จึงเกิดเป็นอะโทมี่แซงโมดัน Hair Tonic คอนเซปต์นี้ขึ้นมาครับ หลังจากอาบน้ำแล้วเราก็เช็ดผมให้แห้ง ใช่ไหมครับ เช็ดให้แห้งแล้วผมจะเสียทรงหน่อย ตอนนี้เราก็เอาอะโทมี่แซงโมดัน Hair Tonic ฉีดลงไปเลยครับ ในบริเวณที่ผมร่วงบ่อยๆนะครับ ฉีดลงไปด้านนี้เลยนะครับ แบบนี้ และส่วนที่อยากให้ผมมันหนาขึ้น ฉีดให้ทั่ว ฉีดด้านหลังด้วยนะครับ หลังจากฉีดเรียบร้อย ต่อไปสิ่งที่สำคัญมากคือการนวดครับ นวดแล้ว นวดให้ตรงรากผมของเรา เลือดจะได้ไหลเวียนสะดวก เลือดไหลเวียนดี เราก็นวดศีรษะลงน้ำหนักแบบนี้ได้เลยนะครับ และตอนนี้ก็มีตัวที่ต้องทาลงไปครับ ในระหว่างที่ผมยังไม่แห้งดี ผมจะใช้ Essential Oil ปั๊มลงบนฝ่ามือ 1-2 ประมาณ 2 หยดนะครับ แบบนี้ถูให้ทั่วฝ่ามือแล้วก็นวดศีรษะเลยนะครับ เหมือนผมตอนนี้ดูจะไม่เป็นทรงนะครับ เราก็จัดทรงผมให้ดีครับ ใครที่มีผมน้อยแบบผมอาจจะคิดว่าผมมันเรียบแบนเกินไป เรามีอาวุธลับอยู่นะครับ นั่นก็คือ Atomy Hair Dryer นั่นเอง ผมก็ใช้ไดร์นี้ เซ็ตผมข้างๆให้มันขึ้นมา หวีผมด้านหลังด้วยนะครับ ด้วย Hair Essential Oil ตัวนี้ จะทำให้เส้นผมดูเปล่งประกายเลยล่ะครับ สิ่งที่มหัศจรรย์คือเวลาลง oil ผมจะเหนียวติดกัน แต่ตัวนี้เมื่อใช้แล้วจะไม่ติดกัน แต่เส้นผมพลิ้วเลย และเกิด volume ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ แบบนี้เซ็ตให้ดูมีน้ำหนัก และจะกลายเป็นสุภาพบุรุษสูงวัยสุดเท่ <laughs> นะครับ ถ้าหากอายุมากขึ้นไม่ว่าชายหรือหญิง ผมก็จะบางลง เติมสารอาหารให้เส้นผม ตั้งแต่เรา ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว เติมสารอาหารให้กับรากผมให้เต็มที่ ต่อไปเมื่ออายุเพิ่มขึ้น คุณก็จะมีผมที่หนาและสวยไปอย่างยาวนาน มันก็จะดีมากๆเลยนะครับ